นี่ แห้ว หัวสี ดำดำเข้มๆมองแล้วคล้ายๆกับหอยเชอรี่เลยแล้วก็ผลมันก็จะลูกเขาก็จะกลมๆอ๋อแต่สีนี่ไม่ต้องห่วงคือแยกไม่ออกคือสีดำหมดเลย
ใช่ครับ
สีเดียวกับโคลนเลยค่ะนี่นี่ได้
เพราะเดี๋ยวเราไปทำการล้างมันก็จะเห็นสี
เดี๋ยวหนูลองใหม่ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือแห้วที่มันฝ่อครับก็คือมันเสีย
แห้วฝ่อ อ๋อแห้วฝ่อคือแห้วเสียนั่นเองค่ะคือลักษณะนี้ก็คือจะ
ใช่ครับ เสียเลย ก็มันจะเน่าครับด้านใน
อ๋อ
มันจะเละนะครับ
โอ้ยเขาบีบ
นี่ครับ นี่ครับมันจะเน่าไปครับ
เอ้ยเน่าจริงด้วยอ่ะ
จะเน่าครับ
<laughs> ดมได้ไหม
จะมีกลิ่นเหม็น
โอ้ยเหม็นมากอ่ะเอ้ยอ่ะ โอ้ยยายดมดิ
ไม่เอาเหม็น ดมอยู่ทุกวัน
ยายดมแล้ว
ดมอยู่ทุกวัน
อุ้ยเหม็นมาก
สำหรับการเก็บแห้วแต่ละครั้งนั้นนะคะ พี่ณัฐพงศ์จะเป็นคนกำหนดจำนวนว่านานี้ให้เก็บแห้วกี่กิโลกรัม เมื่อทราบจำนวนแล้วนะคะ คนเก็บก็จะไปแบ่งหารกันเอาเองค่ะ เพราะนา1ไร่นั้นนะคะ ก็จะมีจำนวนแห้วไม่ต่ำกว่าแสนหัว งานนี้ใครเก็บได้เยอะก่อนก็จะได้เงินเยอะตามไปมากเช่นเดียวกันค่ะ
พี่ธานิตคะอันนี้นี่5
ครับ
นาทีถือว่าเร็วไหม
ไม่เร็วครับ
ไม่เร็ว
ไม่เร็วครับไม่เร็วครับช้าครับ
อ๋ออันนี้ถือว่ายังช้าอีกเหรอคะ
ช้าครับ นี่5 นาทีเหมือนกันนะครับ700หัวก็ได้ประมาณ ร่วม10 กิโลกรัมนะครับ
5 นาที
ก็ถ้าเป็นตวงก็จะประมาณครึ่งถังนะครับ
อ๋อค่ะคุณยายสู้เขาสู้ไหมเอาอีกนะอ่ะงั้นหนูไม่กวนนะ
สำหรับนา1ไร่ที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี้นะคะ กับคน10คนก็จะใช้เวลาเก็บกันไม่เกิน2วันค่ะ
ไปนู่นแล้วเหรอ นู่นไปล้างแล้ว
โอ้เป็นยังไงบ้างยายวันนี้เก็บแห้ว
ปวดหลัง
ปวดหลัง <laughs> กลับไปคิดว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่
วันเนี้ย400 กว่าบาทต้องคน
400 กว่าบาท
และเมื่อเก็บครบตามจำนวนแล้วนะคะ ก็จะถูกนำไปล้างให้สะอาดก่อนส่งไปยังโรงงานรับซื้อแห้วค่ะ
พอเอามาแบบว่าล้างน้ำอะค่ะคือหัวแห้วนี่ก็จะมีแบบสีเข้มๆแบบเป็นดำเข้ม น้ำตาลเข้มแดงๆอย่างเงี้ยปนกัน
เดี๋ยว
สวยดีอะ คล้ายๆกับด้วงกว่าง สีแบบเงาสวยมาก อันนี้สักกี่กิโลกรัมคะที่ได้วันนี้ประมาณ
ประมาณ 4,500 กิโลกรัมครับ
4,500 กิโลกรัมเขาซื้อขายกันยังไงพี่
ตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ ถังละ160 บาท 15 กิโลกรัม
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วเราก็ต้องทางเราก็ต้องจ่ายค่างมกิโลละ4 บาท
อ๋อก็คือให้กับพี่ๆเขา
พี่ๆเขากิโลละ4
ค่ะ
บาท
แล้วพอได้ แห้วแบบนี้แล้วเดี๋ยวแห้วจะไปที่ไหนอะคะพี่
แห้วเดี๋ยวก็จะเอานำเข้าไปสู่ที่โรงงานแล้วก็ เตรียมไปส่งที่บ้านคนปอก
ค่ะเป็นชาวบ้านปลอก
เป็นชาวบ้านปอกตามบ้าน
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะตามบรรดาแห้วสดๆเหล่านี้ไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆนะคะ นันจะขอพาคุณผู้ชมลงใต้เพื่อไปทำความรู้จักกับแห้วอีกชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นแห้วสายพันธุ์แท้ๆที่ไม่เคยมีปรากฏตัวในพื้นที่อื่นแต่สามารถพบได้เพียงแค่ที่เดียวที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จากแห้วภาคกลางนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ผู้คนนิยมกินกันอยู่ทั่วประเทศนี้นะคะตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะมีแห้วประจำถิ่นหรือว่าเป็นแห้วภาคใต้ซึ่งมีอยู่ที่อำเภอปากพนังที่เดียวนะคะแห้วประจำถิ่นของภาคใต้นั้นจะมีลักษณะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากแห้วภาคกลางที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้อย่างไรนะคะแล้วรสชาติของแห้วภาคกลางกับภาคใต้นั้นที่ไหนเด็ดกว่ากันเดี๋ยวเราจะได้รู้กันค่ะ แล้ววันนี้แนนก็นัดกับพี่ๆที่เขาจะไปเก็บแห้วกันไว้ที่นี่ค่ะพี่คะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะแนนไปเห็นแห้วที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาค่ะก็คือเป็นแห้วที่เขากระจายไปขายทั่วประเทศเลยที่เรากินกัน
ครับ ครับ
คือเขาก็จะปลูกกันแบบว่าอยู่ในนาข้าวตั้งใจปลูกกันนะคะอย่างแห้วประจำถิ่นของภาคใต้ที่บอกว่าเป็นแห้วที่มีอยู่ที่เดียวที่นี่ค่ะพี่
ครับ ครับ
มันพิเศษแตกต่างจากการปลูกเหมือนที่เหมือนหรือต่างยังไง
คือว่า ในนี้เป็นแนวธรรมชาติมันเป็นร่องน้ำมันรสชาติพิษกันนี่ทางมันทางว่านคือเป็นแนวแน่นครับรสชาติพิษกันครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ คือเป็นแห้วที่ประจำถิ่นที่นี่
ไปจำทิ้นครับมีทีเดียวปักนัง
มีที่นี่ที่เดียวมีที่อำเภอปากพนังเหรอคะอ๋อ
ครับผม ครับ ครับ มันมีตามท้องตามในป่ามีพี่ครับ
ค่ะคือต้องเดินเข้าไปในป่าอ๋อไม่ใช่ตรงนี้
ครับ ครับเดินเข้าในป่าไม่ใช่ครับผม
ไกลไหมคะ
ประมาณ200 เมตร
200 เมตร
ครับ
200 เมตรของพี่นี่อาจจะไม่ไกลแต่หนูเชื่อว่า200
ครับ ครับ
เมตรของนันนี่อาจจะเป็นเรื่องที่
ครับ ครับ
น่าจะยากลำบากค่ะเพราะดูจากเส้นทางแล้วคือมีแต่ต้นไม้อะขึ้นเต็มไปหมดเลยตรงนี้
ที่ว่า เช่น ครับ นี่ยังเขครับเจ้าพื้นที่อื่นเป็น500
อ๋อ
เมตรถึง600 เมตร
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะเดินทางไปตามหาแห้วประจำถิ่นของภาคใต้นะคะ ซึ่งมีอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่ที่เดียวค่ะ ซึ่งก็จะมีคุณยายนะคะ กับพี่สมศักดิ์พาเราไปค่ะ มีป่าเยอะไปหมดเลยอะต้นไม้เต็มเลยอะ ใกล้ถึงยังคะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วค่ะ อุ้ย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  นี่ยังไม่เจอแห้วเลยก็ได้เลือดแล้ว ต้องเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ หนูได้เลือดแล้ว ยังไม่ได้เห็นแห้วเลยนะพี่
ครับสักเดียวได้เห็น
<laughs> ใกล้ยังคะ
ครับกายตึงแล้ว
ใกล้แล้ว
ตึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ครับ
ตรงไหนคะ
ในร้านต้องลองน้ำเข้าไป
ฝั่งนู้นน่ะเหรอคะ
ใช้กับฟังโน้
อ๋อ
ส่วนแห้วที่นี่นั้นนะคะ จะขึ้นอยู่ในพื้นดินที่บริเวณรอบๆ รายล้อมไปด้วยน้ำกร่อย ที่น้ำจะต้องไม่จืดแล้วก็ไม่เค็มมากจนเกินไปค่ะ อีกทั้งต้องมีดินเป็นดินเหนียว คุณภาพของดินนั้นนะคะ ก็จะต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น พี่เขาบอกนะคะว่าแห้วสายพันธุ์นี้จะไม่สามารถเติบโตได้ในจังหวัดอื่นๆค่ะ จะมีเพียงแค่ที่ปากพนังแห่งนี้ที่เดียว
ระวังระวัง
อ๋อ นี่ค่ะ คือจะต้อง
แค่นี้ครับ
ยายต้องจับมือหนู <laughs> คือว่าตอนนี้ลงมาแล้ว
ใช้ครับลงไป
อ๋อ พี่คะ รอหนูด้วย <laughs> นี่คุณยายต้องเป็นผู้ช่วยแนนค่ะ อุ้ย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 
พยายามไป
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
อ๋อนี่เป็นต้นแห้วป่ะคะพี่
นี่ตัวแนวครับตัวแนว
อ๋อ นี่คือ
แล้วธรรมชาติขึ้นใหม่
แห้วปากพนังนี้นะคะ ลักษณะลำต้นนั้นก็จะคล้ายๆกับกกค่ะ ซึ่งก็จะเหมือนกับแห้วของสุพรรณบุรีนะคะ เพียงแต่ที่นี่นั้นลำต้นจะอ้วนสูงยาว ล้มตัวลงนอนเหยียดยาวให้ชาวบ้านได้เห็นว่าพื้นที่นี้มีแห้วอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการเก็บแห้วปากพนังนั้น พอเจอกอแห้วแล้วนะคะ ก็จะใช้มือดึงต้นขึ้นมาได้เลยค่ะ
แป๊บเดียวค่ะพี่เขาก็ดึงมันขึ้นมาได้แบบนี้เลย
ครับ
อันไหนคือแห้วอ่ะ
ครับมันอยู่อ้วมอยู่ใต้ดินครับ
อันนี้คืออ๋ออันนี้คือต้น
ลำต้น
อ๋อลำต้น
นี่วัวต้องขุด
คิดว่าแห้ว
ครับนี่วัวครับวัวเอว ครับ
อันนี้คือหัวแห้ว
ครับ
เนี่ยเหรอ
ครับเอวครับ
อืม
มาปากนั่งกันถ้าว่าไม่ได้กินเอวนี่มาไม่ถึง
อืม อ
ครับคือืไม่ถึงปากนั่ง
ม